คือไปชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาก็จะมีจุดคัดกรองนะ ก่อนที่จะรับกระเป๋าเมื่อเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ เขาก็จะตรวจเป็น เอ่อ ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับ เป็น คิว อาร์ Code ของสมุยเองนะครับ แล้วก็ผลตรวจโควิดที่เราไปตรวจมาเมื่อเช้านะครับผม ตอนนี้เราก็ผ่านมารอรับกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป STAYCATION กันเลยครับ
หินนะครับ สีเหลืองนะครับซีทรีนหินแห่งโชคลาภแล้วก็ความมั่งคั่งนะครับ ต่อไปสีเขียว Amazonite นะครับ เป็นหินแห่งความสงบแล้วก็ความสุขนะครับผมสุดท้าย rose quartz ครับ ความรักและมิตรภาพที่ดี
ครับ
ครับผมเชิญเลือกหินที่ชอบแล้วก็โยนลงที่สระได้เลยนะครับ โอเค ตรงไหน
ครับผม
ระบบ rain shower ใช้ปุ่มกดสีขาวนะครับ
ครับผม
ปรับอุณหภูมินะฮะ
ครับ
แล้วก็ขับก็คือวาล์วน้ำร้อนน้ำเย็นสองตัวนะครับ
ครับ
Go to speed บลูทูธ speaker เป็นชื่อ เจ บี แอล Horizon
ครับผม
ส่วนจะในด้านมีสี่ข้าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ทักทายจากคลิปวิดีโอ Staycation ของเติ้ลกันอีกแล้วนะครับผม จากต้นคลิปเลยนะวันนี้เราเดินทางไกลออกมาจากกรุงเทพมหานครนะครับผม เรามาอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ในวันนี้เราทักทายการมา ไม่สิ เราต้องเรียกว่าการมา vacation ของจริงแล้วนะครับผม วันนี้เราทักทาย กับการ vacation ของเติ้ลนะครับ ที่โรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยนะครับผม ซึ่งโรงแรม Hyatt Regency ที่เนี่ยเขาแบบเพิ่งจะสร้างเมื่อปีที่แล้วเอง แล้วคือ First Impression ทั่วโรงแรมคือแบบห้องใหม่มาก location ดีมากนะครับผม แล้วก็พื้นที่โรงแรมคือแบบ คือเดินเมื่อกี้เติ้ลเดินรอบๆมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็คือแบบกว้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็ Facility ต่างๆ คือแบบดีงามสำหรับ Hyatt Regency เกาะสมุยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เติ้ลมาถึงที่ห้องพักแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องพักบรรยากาศโดยรวมกันเลยนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับผม ซึ่งเติ้ลก็ยังไม่ได้ดูอะไรในห้องมากมายนะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับสำหรับห้องพักที่ Hyatt Regency เกาะสมุยในวันนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับห้องพักที่เติ้ลมาเข้าพักที่โรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยในวันนี้ โดยความรู้สึกส่วนตัวคือห้องใหม่มากๆ แล้วก็ Facility ในห้องคือครบครันนะครับผมห้องกว้างขวาง คือแบบ อืม ดีงาม ห้องน้ำเลิศ วิวเลิศ มีระเบียงต่างๆนะครับผมอยากจะบอกว่าคือ first impression ตอนนี้คือแบบชอบมากๆเลยนะสำหรับ Hyatt Regency นะ คือคีย์การ์ดสวยงามมากดูสิคุณผู้ชม อันเนี้ยก็คือเป็นซองใส่คีย์การ์ดนะครับ ด้วยความที่โรงแรมเนี่ยใหญ่โตมากนะครับ เขาก็จะมี map มี direction ต่างๆ มาให้ในในซองนี้นะครับผม นี่พอกางออกมาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีโซนที่พักต่างๆนะครับ ดูดิดูอาณาบริเวณคือแบบใหญ่โตมากคุณผู้ชมสำหรับห้องพักที่เติ้ลเข้าพักที่โรงแรม Hyatt Regency นี้นะครับ ก็คือเป็นห้องที่มีชื่อว่า One King Bed Ocean View นะครับผมก็จะมีระเบียงเป็น private balcony แล้วก็หันหน้าสู่ทะเลก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เติ้ลถ่ายให้ดูคือแบบวิวดีมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ห้องเนี่ยจะอยู่ในในฟลอร์ที่สูง แล้วก็อยู่โซนที่เป็นเนินเขานิดนึงอะนะพอเวลามองลงไปก็คือก็จะเห็นทะเลฉ่ำๆอ่ะเดี๋ยวสวิชกล้องให้ดูอีกรอบนะครับ เนี่ยดูดิวิวดีมากๆเลยนะสำหรับประเภทของห้องพัก room type ที่ Hyatt Regency เกาะสมุยเนี่ยเขาก็มี room type ในหลายๆแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวจะ insert ประเภทห้องให้ดูตรงนี้นะครับผมว่าห้องพักที่นี่คือแบบมี facility ของห้องเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะมาคนเดียวเหมือนเติ้ลมานะ หรือจะมาเป็นครอบครัวที่มีเด็ก หรือมากับผู้สูงอายุที่เนี่ยเขามี room type ที่แบบ suitable สำหรับทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับโรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยครับ ก็เดี๋ยวเติ้ลเพิ่งถึงแล้วก็รีวิวถ่ายคลิปมาให้ชมเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวเติ้ลจะขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนนะ คือแบบว่าด้วยความนั่งมาบนเครื่องก็คือแอบหลับมานะครับ ก็คือหัวยุ่งมากตอนนี้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับ เราจะลงไปดูบริเวณรอบๆของโรงแรมกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง อยากจะบอกเลยนะครับว่าโรงแรมคือแบบ activity เยอะมากที่เติ้ลเปิด map ให้ดูนะครับ เยอะมาก ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นรอบๆบริเวณโรงแรมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากอะไร แล้วก็ มาทะเลทั้งทีเราก็คงต้องมาเจอแดดเจอลมบ้าง <laughs> เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่ารอบๆโรงแรมมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ตามมาชมกันเลย คุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างสำหรับบรรยากาศโดยรอบของโรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยครับ ก็เวลานี้ก็ ชิลๆนะไม่มีแดดแล้วนะครับ ก็มีแต่ลมทะเลแล้วก็ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำกันนะ สระว่ายน้ำสวยมากๆ นอกจากเอ่อ activity ในโรงแรมแล้วนะครับบริเวณชายหาดเนี่ยก็มีกิจกรรมทางน้ำนะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังสอนเล่น paddle board ไปดูกัน Good morning นะครับคุณผู้ชมทักทายจากโรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าจากโรงแรมนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารด้านล่างนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างเนี่ยเราพาไปชมวิวตอนเช้าจากห้องพักก่อนนะครับ คือห้องพักเนี่ยก็จะมองเห็นเป็น sea view นะครับผมแบบนี้เลย ตอนนี้อากาศก็ เมฆเยอะนะครับ ซึ่งห้องอาหารตอนเช้าเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับ main pool นะครับ ตรงที่มีน้องๆเล่นคือตรงนี้ ตรงบริเวณตรงนี้จะเป็นห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวเราตามลงไป ชมบรรยากาศที่ห้องอาหารเช้ากันครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจากทานอาหารเช้าที่จะเป็นบรันช์เสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องนะครับ ซึ่งจากที่บอกไปห้องพักของเราเป็น sea view วันนี้เราก็ sea view จริงๆ เพราะด้วยความฝนตกนะคุณผู้ชม คือแบบอืมโอเคไม่เป็นไรถือว่าเป็นการมาพักผ่อน ฝนตกจ้า ความมืดฟ้ามัวดิน แต่อยากบอกว่าอากาศดีนะ ความลมทะเลแล้วก็เย็นๆ สบายๆนะครับ ประสบการณ์โดยรวมนะครับสำหรับการมาพักที่โรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยนะ ก่อนอื่นเลยอยากจะบอกว่าทำเลที่ตั้งที่เนี่ยก็คือเดินทางสะดวก แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับจากสนามบินสมุยก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับผม แล้วก็โรงแรมเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอย ต่างๆ รอบๆโรงแรม Facility ต่างๆ คือกว้างขวางนะครับ แล้วก็ครบครันนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารสระเด็กสนามเด็กเล่น เอ่อ kids club ต่างๆ ก็คืออาณาบริเวณนี้เป็นของโรงแรมทั้งหมดก็คือเพียบพร้อมแล้วก็เหมาะกับทุกคนนะครับ เหมาะกับครอบครัวทุกแบบ ครอบครัวเด็กๆ ครอบครัวผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุที่นี่ก็คือตอบโจทย์นะครับผม แล้วก็ห้องพักที่นี่นะครับก็จะมีหลากหลายโซนนะครับผม เหมือนโซนที่เติ้ลอยู่เนี่ยก็จะเป็น building นะครับ เป็นห้อง building ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร sea view ก็จะอยู่สูงๆขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็อาจจะเดินเมื่อยนิดนึงนะ แต่ก็จะมีห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นล่างด้วยนะครับผมสำหรับอารมณ์แบบผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็ตรงตึกนี้นะครับผมตึกที่เรามองเห็นตรงนี้ก็จะเป็น ห้องวิลล่าเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นวิลล่าแบบ ที่ไม่มี pool นะครับผมก็จะแต่ว่ามันก็จะ close to สระว่ายน้ำแล้วก็มีสนามเด็กเล่น โซนนี้ก็อาจจะเหมาะกับเด็กๆนะเพราะสามารถเดินออกนอกระเบียงแล้วก็ไปที่สระได้เลยนะครับผม สระตรงที่มีน้องๆเล่นตรงนี้ก็คือเป็น main pool นะครับ ส่วน adult pool ก็จะอยู่ลงไปด้านล่างตรงนู้นจากภาพเมื่อวานที่เติ้ลพาไปนะครับ แล้วก็ที่เป็น pool villa ที่เป็น private pool villa ก็จะอยู่ตรงหลังคาตรงนี้ ที่จะติดหาดไปด้านนู้นนะครับผม ส่วนตึกนี้ก็จะเป็นตึกล็อบบี้นะครับ มี lounge แล้วก็มีห้องอาหารครับ นี่จะเป็นแบบพอสังเขปนะบรรยากาศโดยรวมของโรงแรมครับ Hyatt Regency เกาะสมุยอย่างที่เติ้ลบอกเลยครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่น่าพักแล้วครับ แล้วก็ควรมา เยี่ยมเยียนแวะเวียนมา staycation มา vacation ได้นะครับที่นี่ แต่โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะ คือจริงๆอ่ะเติ้ลอยากมาเพราะเติ้ลอยากเล่นน้ำทะเล แต่คือทะเลตรงนี้ คืออันหนึ่งแหละอาจจะเป็นด้วยความมีฝน แต่ว่าเหมือนจากประสบการณ์ที่เติ้ลเคยมาที่สมุยนะครับ เหมือนบางหาดหรือบางบางทะเลบางมุมนะ ต่อให้ฝนตกแต่ทะเลก็จะสวยทรายก็จะละเอียด แล้วก็มีความสะอาดเป็นทรายขาวๆนะครับ แต่สำหรับที่เนี่ย ทรายน่าจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโคลนนิดนึงนะครับผมก็จะทรายก็จะสีเข้มๆหน่อย แล้วก็เวลาแบบพอยิ่งฝนตกอย่างเงี้ยคือทะเลก็อาจจะไม่ค่อยน่าเล่นหรือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็น feel รับลมทะเลได้นะไม่ได้แบบ เอ่อเสียหายอะไร แต่ว่าสำหรับเราแล้วคือเราชอบเล่นน้ำทะเลก็คือมาเนี่ยยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลย เพราะด้วยหนึ่งฝนตก แล้วก็ ทะเลอย่างที่เติ้ลถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับผมพอไปดูใกล้ๆแล้วคือมัน ไม่น่าลงเลย <laughs> อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ ด้วยความแบบชายหาดแถวนี้ด้วยแหละ ส่วนหนึ่ง ก็ยังไงก็ลองมาพักผ่อนลองเลือกมาพักที่นี่ดูนะครับ อย่างไรก็ดีสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาพักโรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุยก็ถือว่าไม่เลวนะครับผม location ดี Facility ครบอาหารอร่อย ก็ถือเป็นตัวเลือกดีๆ อีกที่หนึ่งนะครับ กับการมา vacation มา staycation ที่เกาะสมุยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโรงแรม Hyatt Regency เกาะสมุย วันนี้ต้นต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาแล้วเพราะด้วยฝนตกก็ดี อากาศน่านอนก็ดีนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิป Staycation Vacation ในครั้งต่อไป เรามาดูว่าเต้นจะไปพักที่โรงแรมไหนครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ